ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ท่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ผมกะจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆคือเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะอ่าซึ่งคอกนี้นะครับพี่น้องเด้อก็จะเป็นของหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะหรรษาฟาร์มนะครับเนาะก็จะอยู่ในเครือของเปี๊ยกฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีอยู่สามคอกครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาเป็นของหรรษาฟาร์มแล้วกับพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะอ่าเพราะว่าคลิปมันจะบ่ได้ยาวเกินไปครับพี่น้องเนาะอ่าเอาเป็นแบบสองฟาร์มด้วยกันครับพี่น้องอ่าในคลิปนี้นะครับเนาะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคอกของหรรษาฟาร์มนะครับอยู่นี่มีงัวมาให้พี่น้องชมหลายนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ในส่วนของวัวนี่อยู่นี่เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วก็จดหมดแล้วนะครับเนาะอ่าจดทุกตัวแล้วก็มีทั้งโลนธรรมชาติทั้งเห็ดเขานะครับ บัดนี้จังเอาตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนนะครับเนาะศูนย์สี่สองนี่ครับพี่น้องเนาะศูนย์สี่สองนี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกไอ เอส เค ห้าสองศูนย์
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องเด้อศูนย์สี่ ศูนย์สี่สองตัวนี้ก็ได้อ่างวดจะเดือนนะครับตัวนี้
ตัวนี้ได้แปดเดือนจ้ะ
วัวอายุแปดเดือนนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกสิบเก้าจ้ะ
หกหมื่นเก้าพัน ด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้ส่วนสูงกับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกไปหาหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องตัวนี้อ่าวัวอายุแปดเดือนนะครับเนาะเปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน ด้วยครับอ่าลูกทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์ครับผมอ่านี่นะครับเนาะ นี่นะครับพุทธเขาเรียบร้อยแล้วครับได้จดเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องถ้าใครสนใจอยากจะได้ไปต่อยอดวันนี้ตัวใดอีกครับตัวต่อไป
เอาเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวเล็กๆนี่ครับพี่น้องเนาะโอ้ยนางเลื่อนจ้ะ
อืมตัวเล็ก
นี่นะครับพี่น้องอ่าซึ่งตัวตัวนี้จะเป็นตัวน้อยกว่าหมูในคอกนี้นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้งัวจักเดือนละครับตัวนี้
ว่าหาเดือนกว่าแล้วจ้ะ
ห้าเดือนนะครับพี่น้องก็เพิ่งน่าจะเพิ่งจับแยกนมแหละครับพี่น้องเนาะจับยานมเนาะนี่แหละในส่วนของหูดำนะครับพี่น้องเนาะกลีบหูมูนี่อ่าเห็นนะครับอ่าท้องตัวนี้อ่าเป็นท้องขาวด้วยครับพี่น้องเด้อแล้วก็ตัวนี้ถ้าผู้ใดมักแบบนี้สไตล์นี้นะครับเนาะแต่ว่าในเนื้อหนังเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้เนาะ บัดนี้ตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่สี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเด้ออ่าเป็นจด F แล้วนะครับพี่น้องเนาะสี่หมื่นห้าพันส่วนสูงกับ
จ้ะลูกซีไว้
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบวกเป็นทายาทของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่านี่ถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่ตรงนี้คอกหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็อ่าพยายามเอาเบอร์โทรให้ไว้ไว้กันแล้วกันครับผม
เอาไปให้แม่เลย
เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์หกสาม
อ่า
เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สามห้า
อ่าแล้วก็ช่อง
จ้ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับ เฟซบุ๊ก หรรษาฟาร์มจ้ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องซึ่งหรรษาฟาร์มเปี๊ยกฟาร์มแล้วก็พลอยใสฟาร์มอยู่หม่องเดียวกันล่ะเปิดให้เข้าเยี่ยมชมในทุกๆวันนะครับพี่น้องถ้าใครสนใจนะครับพี่น้องอ่าสองตัวผ่านไปครับวันนี้เอาตัวนี้ก่อนครับ
ตัวนี้ จ้ะ
เอามา
ตัวนี้สิบเดือน
ตัวนี้เป็นวัวอายุสิบเดือนก็จะเป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องเด้อส่วนสูงก็จะหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวแดงมามาบังครับผมอ่าตัวนี้วัวสิบเดือนนะครับเนาะเป็นลูก
ลูกเจมส์บอนด์จ้ะ
ลูกอ่า ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องเด้อลูกเจมส์บอลแล้วก็หมายเลขศูนย์ห้าสองเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องเนาะอ่าส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนาะสีแดงครับพี่น้องตัวนี้สวยอ้วนนะครับอ่าถ้าใครชอบแบบนี้นะครับในการขุดเขาก็เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็อ่าคอกงัวคุยูนี่นะครับพี่น้องเด้อเพิ่นก็มีการฉีดยาบำรุงฉีดยาพยาธิอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเด้อในส่วนของการรักษาสุขภาพของวัวนี่ก็ถือว่าอ่าดีเยี่ยมเลยแหละครับพี่น้องบัดนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หกหมื่นเก้าจ้ะ
ตัวนี้หกสิบเก้านะครับพี่น้องบ่เป็นงัวตัวหน่อยนะครับเด้อหกสิบเก้านะครับพี่น้องอ่าทายาทของเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้เอาตัวไหนไปกันลูกอ่าบัดนี้ตัวนี้ของลูกของตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกของซีไว้จ้ะ
ลูกของ ซี วายศูนย์
ได้เก้าเดือนกว่า
อายุเก้าเดือนกว่าเป็น เอฟ หนึ่ง หมายเลขศูนย์สามสามนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นเอ่อขุดเขาเรียบร้อยนะครับเนาะตะวาหนังหนาครับพี่น้องตัวนี้น้ำนี่หนามากๆย้วยย่นมากๆครับผมอ่าคอขาดำนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้ส่วนสูงก็จะประมาณร้อยสามสิบนะครับตัวตัวนี้เนาะซึ่งจะสีแดงเข้มก็ตัวนี้ครับตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับผมบัดนี้ของซีวายนี่ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้านะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องบ่รู้ว่าน้องเขาจะตื่นมั้ครับเนาะอ่าจิ้มดำนะครับพี่น้องเนาะ จิ้มดำในส่วนของเอ่อนมครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวว่าเห็นบ่ชัดครับพี่น้องเนาะนมหนึ่งสองสามสี่เต้าครับพี่น้องเนาะสี่เต้างามพอกันดีครับผมตัวนี้ก็ได้ ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเด้ออ่าราคาก็ถือว่าไต่แสนมาหลายครับพี่น้องจับต้องได้แน่นอนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในส่วนของอ่าวัวที่มีงบประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้ต่อไปครับผมไปคอกไหนครับบัดนี้
คอกนี้
อ่าคอกนี้ก็จะเป็นลักษณะในของ สีที่เข้มขึ้นมาอีกแล้วก็เน้นของของเนื้อหนังนะครับเนาะก็จะหนาขึ้นมาอีกครับพี่น้องหนาแล้วก็ย่นมากๆครับพี่น้องเนาะ อ่านี่นะครับเด้อแดงดีตัวนะครับแดงทุกตัวครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกของ ซี วาย ทั้งหมดป่ะครับนี่
แม่นจ้ะสองตัวนี้ลูกซีไว้
สองตัวนี้อ่า ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ตัวนี้อั่นแดงศูนย์สามขายแล้วเหรอจ้ะ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเนาะอ่าเราออกมาโชว์ให้พี่น้องไว้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ซึ่งเหลืออยู่สองตัวนี้นะครับเด้อท่านนี้มีเจ้าของครับผมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกทั้งสองตัวนี้เป็นลูกเอ่อแดงศูนย์สามนะครับพี่น้องเด้อซึ่งมีเจ้าของใหม่ไปแล้วนะครับเนาะอ่านี่นะครับ จังจังซี่นี่เจ้าของใหม่เพิ่นรับไปเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้เพิ่นรับไป แสนสองหมื่นห้าพันแล้วบัดนี้เพิ่นไปต่อช่วงกันเป็นแสนสี่หมื่นจ้ะ
โอ้พี่น้องพอมันเป็น เอฟ สอง นะครับพี่น้องเนาะเป็นวัว เอฟ สอง นะครับมาเบิ่งในส่วนของลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับผมตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้ห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนจ้ะ
ห้าเดือนจะเข้าหกเดือนนะครับพี่น้องเด้ออ่าลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ส้นสูงกะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่าแบบนี้มีไห้นะครับแล้วก็เนื้อหนังคอกนี้เนื้อหนังก็สิมาเต็มจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อก็สิเนื้อหนังหนาเปลือกใหญ่กว่าอ่าคอกเมื่อกี้ครับพี่น้องซึ่งแน่นอนว่ากะค่าตัวก็สิน่าจะสูงกว่าในส่วนของคอกนั้นนะครับเนาะจังตัวนี้เขาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นห้าจ้ะ
เก้าสิบห้านะครับพี่น้องก็ถือว่าต่ำกว่าแสนนะครับพี่น้องตัวนี้เนาะถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวก็ให้ทายเบิ่งรวมๆครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนท้ายทางนี้ครับพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะบ่ขี้ลายเด้อนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้เก้าสิบห้าครับผมอ่านี่นะครับเนาะอันนี้มีเจ้าของใหม่แล้วก็อยากมาเล่นน้ำมูครับพี่น้องอ่าให้เพิ่นเล่นน้ำแน่จักหน่อยครับผมอ่านี่แหละลักษณะนะครับพี่น้องเนาะเออดึงออกไปทางคนครับ นี่ นี่นะครับเนาะ
ขาโค้ง
อ่าเนาะ
แง้มมัน
ครับ อ่าเตือนกล้องจักหน่อยครับพี่น้องมานี่อ่า
แม่นเป็นก็ หูแต่แต่ที่จริงอะหูทุกตัว
แปลกกินจักหน่อยบัดนี้ตัวนี้ในลักษณะของจะเป็นสีแดงเข้มนะครับพี่น้องเนาะอ่าสีแดงเข้มตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนั้นเปิดไว้แสนสี่หมื่นจ้ะ
แสนสี่หมื่นนะครับเด้อลูกอ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกคือกันนะครับพี่น้องเด้ออ่านะครับเนาะไปแล้วอ๋อปล่อยมันไปซะพี่น้องอ่าแสนสี่หมื่นก็เห็นแล้วเนาะในในในกล้องเมื่อกี้นะครับตอนยืนคู่กันนะครับเนาะ ไป
จะเอาเอาเอาว่าหน่อย
เอาง้อน้อยคอกนี้ครับพี่น้องอันนี้อ่าราคากะจิเป็นมินิลงมาอีกมั้งครับพวกนี้
จ้า
โอ้นะครับพี่น้องเนาะอันนี้เดี๋ยวสิพาเบื้องทางนี้นะครับเด้อจังจะบ่ได้ย้อนแสงครับพี่น้องซึ่งอ่าคอกนี้ก็จะ ราคาในของส่วนของอ่าเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องเนาะจะออกในลักษณะของวัวแฟนซีนะครับพี่น้องตัวตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะออกเป็นสีแดงแดงนวลนะครับพี่น้องเนาะอ่าลักษณะของแดงไอ้เม็ดข้าวเปลือกนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อมีให้ครับผม อ่านะครับเนาะนี่ อันนี้เป็นเป็นลูกของพอไดเนี่ยครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นลูกแดงศูนย์สามจ้ะ
โอ้ อ่าแดงศูนย์สามนะครับส่วนตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อ จะออกในลักษณะของวัวแฟนซีนะครับพี่น้องเนาะก็จะมีลักษณะด่างนะครับพี่น้องเนาะเป็นลูกของ ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะคลิปหูดำนะครับพี่น้องเด้ออ่าลำตัวก็จะเป็นในส่วนของอ่าวัวแฟนซีนะครับพี่น้องเนาะส่วนสูงรูปร่างตัวนี้ก็จะ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบบวกไปไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าโดยประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นหัวโล้นธรรมชาติป่ะครับเนี่ย หรือว่าขูดเขาครับ
บ่จ้ะเฮ็ดเขาเฮ็ด
เห็นเขากันนะครับพี่น้องเด้อ
แม่น
โอ้หน้าสวยครับพี่น้องหัวแหลมนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อจมูกดำครับผม อ่าตัวนี้เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นจ้ะ
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นนะครับเด้อถ้าผู้ใดชอบในสายแบบนี้นะครับเนาะอ่าก็ถือว่า งามครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่าบัดนี้อีกตัวนั้นนี่เท่าไหร่ครับนะ
ตัวนั้นหาหมื่นห้าจ้ะ
ตัวนั้นเปิดไว้ที่ห้าสิบห้านะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านข้างตัวนี้ครับนี่นะครับเนาะพี่น้องตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบห้านะครับพี่น้องส่วนสูงก็สิประมาณร้อยอ่าสามสิบได้ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ศูนย์สามสี่กับจด F คือกันนะครับพี่น้องเด้อจด F ทั้งสองตัวนะครับพี่น้องอ่า ตัวนี้ห้าสิบห้านะครับก็ถือว่าอ่าเป็นอ่าราคาที่เกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับพี่น้องเนาะเล่นเข้ามาหมองมือจังน้อยครับพี่น้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวจังไหนก็ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้กันครับพี่น้องเนาะอ่านะครับผม นี่นะครับเนาะ อ่านี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของเบอร์โทรเดี๋ยวผมก็สิทยอยขึ้นไว้หน้าจอไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ก็สิไปเบิ่ง อ่า
อืมว่าท้อง
งัวทองนะครับโซนทางหุ่นอีกสองตัวมันบ่ครับพี่น้อง อ่าทางนี้ก็สิมีงัวทองอีกสองตัวนะครับพี่น้องเด้ออยู่คอกใหญ่ถัดไปครับผมนี่แหละตัวที่แลนลี่เข้ามาทางในพี่น้องนี่แหละหาสิบห้านะครับตัวนี้เนาะนี่ หาสิบห้าถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อนี่เบื้องเนื้อเบื้องหนังนะครับพี่น้องเนาะถ้ายืนอยู่นี่บ่มีปัญหาในเรื่องของอ่ากีบเล็บกีบหยังบ่มีนะครับแล้วก็งัวอยู่นี่เพิ่นรับประกันดีทุกตัวครับพี่น้องอ่านะครับเนาะกลับไปดูในส่วนของวัวท้องครับพี่น้อง อันนี้เป็นวัวท้องสาวด้วยครับพี่น้องได้ผสมได้หาเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องอันนี้ตรวจท้องทราบเรียบร้อยนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่ารับประกันท้องตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ในส่วนของอ่า
รับประกันท้อง
คลิปหูนะครับพี่น้องเนาะเครื่องบดนี่พี่น้องเข้าไปเบิกเลิกเลยล่ะนี่อ่านะครับเนาะหัวล้นๆนี่แหละครับแล้วก็ในส่วนของอ่ากีบ ของขานะครับเนาะโบทนะครับพี่น้อง อ่านี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้อยู่นี่มีให้นะครับพี่น้องอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทใส่พอได้ไปก่อนครับตัวนี้
ใจพอซีไว้จ้ะ
สี่ วาย ศูนย์ เก้า หกแต่ว่าเป็นรวมเพศเนาะไม่ได้แยกเพศเนาะ
แม่นจ้ะบ่ได้แยก
อ่ะ ไม่ได้แยกเพศนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นรุ่นเนาะครับพี่น้องเนาะประกันท้องแน่นอนแล้วครับผมอ่าที่หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับคือห้องไว้ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ก็เป็นงวดท้องอันนี้ท้องเท่ครับตัวนี้
ท้องท้องท้องสองแม่แม่ของตัวนั่นน่ะแม่ของตัวที่ขายแล้วจ้ะ
โอ้เป็นไอเป็นแม่ลูกลูกก็คือตัวที่ขายแล้วอยู่คอกพุ่นนะครับพี่น้องเนาะนี่นะครับตัวแม่เพิ่นบ่ได้พี่น้องโอ้
แม่นจ้ะแม่น
ก็ถือว่าเป็นงัวที่ส่งลูกดีครับตัวนี้ก็ได้เนาะนี่
ลูกคอกสอง
ลูกท้องท้องที่สองครับพี่น้องอันนี้ท้องจักเดือนละครับ
ท้องสองเดือนจ้ะอันนี้ประกันท้อง
ท้องสองเดือนตรวจท้องเรียบร้อยอันนี้ประกันท้องครับพี่น้อง
จ้ะ ท้องซุปเปอร์เอ็ก
ท้องซุปเปอร์เอ็กนะครับกะบ่ได้แยกเพศก็คือรวมเพศนะครับเนาะอ่าเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นวัวหัวโล้นก็คือเป็นเห็นลูกมันพี่น้องอยู่คอกทางพูนเมื่อกี้ที่ว่าปล่อยไปแล้วได้เจ้าของไม่ไปแล้วนะนี่แหละครับแม่เพิ่นส่งลูกให้ดีขนาดไหนพี่น้องเนื้อเบื้องหนังตัวนั้นอ่าได้การนี่แหละครับผมตัวนี้ส่วนสูงก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่า
จ้ะ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องอ่านมสี่เต้านะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าทางลึงครับพี่น้องเนาะนี่นี่นะครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับเด้อน้ำเป็นลักษณะแบบใดพี่น้องหน่อยหลายยุ่ยบ่นี่ครับพี่น้องเนาะกสิท้ายให้เบิ้งแบบนี้แหละครับพี่น้องนั่นแหละลักษณะของนมก็ได้ครับพี่น้อง วันนี้ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นจ้ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะอ่าซึ่งเป็นวัวท้องที่รับประกันท้องนะครับพี่น้องแสนสองเนี่ยเอาไปบ่ต้องกังวลครับพี่น้องว่าหมันบ่นี่ครับพี่น้องได้ลูกแน่นอนครับผม
จ้ะ
นี่นะครับเนาะส่วนท้ายครับผม อ่าซึ่งอยู่นี่เป็นตัวนี้ก็จด เอฟ หนึ่งนะครับนี่
แม่นจ้ะมีใบแล้ว
มีใบเอ่อได้ใบแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับเนาะตัวนี้คือคือข้อของอ่าหรรษาฟาร์มนะครับวันนี้ก็สิไปเบิ่งอ่าของพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะอ่าว่ามีงัวแบบใดเดี๋ยวอ่าจะพาไปเบิ่งกันครับนี่ในส่วนของอ่าพลอยใสฟาร์มครับไปพี่น้องไปไปเบิ่งกันครับสายหูเรียนไปแล้วครับผมอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าในส่วนของอ่าคอกพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่านี่นะครับอันนี้ลูกมาริโอนะครับพี่น้องนี่นี่นี่เนาะนี่ มาเร็ว มาริโอนะครับพี่น้องเนาะโอ้สายหูสวยครับตัวนี้อ่าอันนี้บ่เปิดนะครับพี่น้องเด้อ อืม อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งคอกของอ่า พลอยใสฟาร์มนะครับเนาะอยู่นี่ก็มีอยู่อ่าเหลืออยู่จักตัวครับที่บ่ทันได้ได้มีเจ้าของใหม่ครับ
ตอนนี้เหลือสองสองโตจ้ะ
เหลือ เหลือสองตัวนะครับพี่น้องเนาะตัวศูนย์สองสองนี่เป็นบ่ครับ
แมนค่ะเหลือเบอร์ศูนย์สองสอง
เหลือเบอร์ศูนย์สองสองนะครับพี่น้องเนาะตรงนี้ก็เป็นเอ่อขุดเขาเรียบร้อยนะครับก็จดในแบรนด์ของ พี เอส เอฟ นะครับพี่น้องเนาะพลอยใสฟาร์มแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับหมายเลขศูนย์สองสองบัวอ่าเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ในเรื่องของใบเพชรนี่ได้แน่นอนครับพี่น้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าตัวนี้เป็นลูกของควายเลยครับนี่
เป็นลูกของซี่สามสามค่ะ
อ่าสี่สามสามนะครับพี่น้องได้
ได้
เอส เค สี่สามสามนะครับเนาะส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณอ่าเกินร้อยยี่สิบห้าแน่นอนครับพี่น้องไปหาร้อยสามสิบอ่าร้อยสามสิบได้ครับพี่น้องประมาณนี้นะครับเนาะอ่านะครับแล้วก็ในเอ่อส่วนหนานะครับพี่น้องเนาะนี่แหละแบบนี้นะครับเด้อนี่เนาะหาผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะลูกของ
ร้อยสามสิบ
เอส เค สี่สามสามครับผมเป็นวัว เอฟ หนึ่ง อ่าบัดนี้ตัวนี้ห้องห้องไปเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าพันด้วยครับพี่น้องเด้อก็คืออ่าราคาอยู่ในช่วงกลางๆนะครับเนาะอ่านี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ไปอ่าต่อยอดไปพัฒนานะครับพี่น้องเนาะปริบๆนะครับพี่น้องอ่าอยากจะได้แบบนี้อยู่ที่พลอยใสฟาร์มนะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจของมาบังโตจริงนะครับพี่น้องเนาะอยู่ในเครือของเปี๊ยกฟาร์มคือเก่านี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
สองสามสองหกค่ะ
สองสามสองหกแล้วก็ช่องทางติดต่อ
พลอยใสแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ฟาร์มค่ะ
พลอยใสฟาร์มนะครับเนาะพลอยใสแล้วก็เว้นวรรคฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อในส่วนของ Facebook นะครับเดี๋ยวผมก็จะอ่าทิมอ่าขึ้นไปในในนี่ให้นะครับพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ได้เจ้าของไหมแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้ย้ายบ้านแล้ว
ย้ายบ้านแล้วนะครับศูนย์ สอง สี่อันนี้อ่าไปในอ่าค่าตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
หาหมื่นกว่าค่ะ
ห้าสิบกว่าแล้วครับพี่น้องเด้อ
จ้า
อ่าบัดนี้ของไอ้พลอยใสฟาร์มนี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ครับพี่น้องเนาะที่ยังท่านได้มีเจ้าของครับพี่น้องเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูฝั่งนี้กันครับอ่ามารอบนี้จะสังเกตได้ว่าในการไอ้เห็ดขอกเห็ดฟาร์มนะครับเนาะตั้งว่าจะเป็นของอ่าของคุณแม่มุ้ยนะครับเปียกฟาร์มแล้วก็ในส่วนของพลอยใสแล้วก็หรรษาเพิ่นก็ได้มีการพัฒนาคอกนะครับพี่น้องปรับปรุงคอกใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมารอบหน้าคิดว่าจะดีกว่านี้นะครับพี่น้องเด้อ อันนี้น่าจะเป็นวัวท้องนะครับพี่น้องเป็นบ่
จ้าท้องจะเจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
โอ้ท้องเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเนาะใส่ใส่พอได้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ใส่ซีไว้ศูนย์เก้าหกค่ะ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องนะขุดเขาเรียบร้อยครับพี่น้อง
แต่ว่า โต โตเพิ่นเองนี่สิเป็นลูกของสอนราม
โอ้ตัวตัวแม่เองนี่เป็นลูกของสอนรามเป็นงัวท้องสาวบ่ครับนี่หรือท้องที่
ไอ้ท้องสองค่ะ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องเนาะ
จ้า
ตัวแม่นี่เป็นลูกของสอนรามนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ของอ่า ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้นะครับพี่น้องเนาะเราจะเบิ้งไล่ข่างครับพี่น้องนี่เด้ออ่านี่นะครับเนาะ
เชื่องค่ะ
นี่แหละวัวตัวนี้เป็นวัวที่เชื่องแล้วก็นิ่งนะครับพี่น้องตัวนี้วัวตื่นครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับรูปร่างลักษณะในส่วนหน้านะครับเนาะอันนี้หูสั่นนะครับพี่น้องเด้อหูบ่ได้ไกลปากนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับพี่น้องเครื่องดำขาโบดนะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละคอขาครับพี่น้องเนาะ ถ้ายืนแล้วก็ ถือว่าเป็นงัวที่นิ่งมากครับแล้วก็เชื่องมากๆอีกตัวเลยแหละพี่น้องตัวนี้อ่าคิดว่าจะเป็นงัวที่อ่าเลี้ยงลูกดีแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของสีได้พี่น้องเด้อเป็นสีแดงทั้งตัวนะครับตัวนี้แล้วก็จิ๋มนะครับพี่น้องเนาะจิ๋มดำมากนะครับพี่น้องตัวนี้อ่านี่นะครับเนาะในส่วนข้างทางนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวอ่าเอาโชว์ตัวทางนี้ลูกมาเออ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับส่วนสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวท้องนะครับรับประกันท้องแล้วก็มีรถส่งให้นะครับเนาะอ่าถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเด้อบัดนี้ตัวนี้แม่นี่เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ไอ้แสนสองหาพันจ้ะ
เปิดไว้ที่แสนสองห้าพันนะครับพี่น้องเด้อนี่ละถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะเป็นวัวท้องรับประกันท้องครับใส่ซีไว้แล้วก็ไปเอ่อ รุ่นเนาะครับพี่น้องว่าตัวผู้ตัวแม่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับเด้อรูปร่างก็ถือว่าเนื้อหนังนี่บ่ได้ขี้ลายนะครับพี่น้องตัวนี้แดงทั้งตัวนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ติดโบสมาครับผมซึ่งอ่าตรงนี้ก็เป็นของอ่าพลอยใสฟาร์มนะครับเพิ่นมีสองตัวครับพี่น้องอ่ามาเปิดให้พี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่สองสามสองหกจ้ะ
อ่า ครับ อ่านี่พี่น้องเนาะอ่าเบอร์เดี๋ยวผมก็จะขึ้นอ่าเบอร์โทรให้เป็นช่วงๆไปนะครับเนาะเพื่อพี่เพื่อน้องจะได้เห็นอ่าเบอร์โทรนะครับเนาะว่าของฟาร์มใดเบอร์หยังจังซี่นะครับพี่น้องเนาะ จากในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อก็จะเป็นคลิปของอ่าหรรษาฟาร์มกับของพลอยใสฟาร์มนะครับอยู่ในคลิปนี้นะครับเนาะเพื่อที่จะเฮ็ดให้คลิปเนี่ยกระชับครับพี่น้องเนาะอ่ามักตัวใดชอบตัวใดก็เข้ามาเบิ่งได้ทุกมื้อครับพี่น้องเนาะโทรได้ตลอดเวลาแล้วก็บริการทุกระดับประทับใจครับผมเพิ่นมีรถส่งให้นะครับพี่น้องได้แล้วก็ในส่วนของวัวเอฟวัวยังนี่มีใบเพชรทุกตัวได้อย่างแน่นอนครับผมอ่าจากในคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะจบไว้ที่วัวท้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้ครับผมอ่าคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งคอกใดฟาร์มใดไปเยี่ยมตลาดแห่งใดนะครับพี่น้องเนาะอ่ามีงัวงามอยู่ใสนะครับอ่าสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ